วันในประเทศขนาเรื่องยาคามิสติให้ฟังยาคามิสติในที่นี้ท่านในลึกถึงยาคาคือสระของของตนเพื่อให้จิตสงบนิ่ง ให้จิตสงบนั่นเองให้เป็นอาดณ์หาไม่มีสติมันก็ไม่เป็นภาวนามีสติจึงจะเป็นภาวนาคือรึกได้ในการที่เราสระแล้วตั้งมานนานรึกถึงได้เกิดความ ติ่ปีติยิ่เอิขึ้นมาสติมันก็สงบในจิตมันก็สงบเท่านั้นเองนั่นแหละเป็นจ้าขาในสติแต่ทำบุญทำทาน้วยการกุศลจริงใดมากหรือน้อยไม่เป็นปัญหาอยู่ที่ อนุสติอนุสติม,มากมันก็มากเองอนุสติไม่มีหรือมีน้อยมันก็น้อยไปหรือไม่มีเสียซ้ำก็ไม่ลึกไม่ได้การที่จะให้มีสติม,มันลึกได้ ตรงงานต้องยากอยู่ต้องอาศัยปัญญาอีกด้วยถ้าไม่เกิดปัญญามันก็ไม่มีอนุสติแล้วมันก็ไม่ลึกถึงมันต้องเพราะเรียงหาถึงเรื่องจากะการบริจาคของเรา เช่นวัตถุทานสิ่งใดที่เราหาที่เราทานไปแล้วนั้นอย่าไปเพียงแต่ว่าให้เฉยๆต้องคิดนึกถึงคุณค่าประโยชน์ในวัตถุทานด้วยว่าเราได้มาโดยชอบไหม เราได้มาโดยหาง่ายหรือหายหากวัตถุทานที่เราได้มานั้นการที่เราจะทานมันก็ยากอยู่พืชท่าหกที่เราเรียกว่าผู้รับทานบางทีก็ไม่มบางทีสถานนี้วัตถุทานเลยแต่ไม่มีผู้รับทาน ด้วยมีเจตนาด้วยแล้วต็มีผู้รับทานด้วยถึงจะพรดนองคสามแต่ว่าการที่จะมีผู้รับทานนั้นคนที่รับทานสมควรแก่ทานของเราไหมนั่นอีกอีกคอสำคัญเหมือนกันทานวัตถุ ที่เราทานไปให้คิดถึงประโยชน์ส่วนที่เราทำเช่นเราทำบุญทำทานสร้างกุฏิหารหรือสรอย่างนี้เป็นตน้นตัวอย่างเช่นสรานี่แหละที่เราอาศัยอยู่นี้แล้ว ส้างขึ้นไว้พืเพียงสิบบาทร้อยบาทพันบาทเท่านั้นเนี่ยใช้ประโยชน์มากเลยตั้งหลายสิบปีถ้าเราไม่ลงทุนสร้างหรือมีสถาสร้างแล้วก็จะไม่ได้นั่งทำความสงบอย่างนี้ นั่นเลนั่งสบายอย่างนี้จะต้องตามได้ตากผลวัตถุที่เราทานจึงเป็นของมีค่ามากมากเราจะเราไปซื้อวัตถุสิ่งใดเป็นอาหารการกินมาบริโภคของเราเพียงร้อยกว่าก็ไม่กี่วัน หมดไปัน,น,นี้เรามาทำบุญมาจาก้ารรจากไม่เป็นวัตถุท้าว่อนไม่ใจแต่เราคนเดียวบุคคลไม่ร้ายคนมาจากแสงอทิตทั้งสี่แล้วน้มึ่งอ้ศใสแต่มามมอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากผู้ที่มาเึื่อส <c oughs> าใสยพระเจ้าพระสงฆก็ดีผู้ที่มาทำบุญมาทำความเพียพรภาวนาก็พึกฝนอบรมจิตใจกด็ดีจนถึงจิตใจเยือกเยินสงบได้อันนี้ นี้สงมากที่สุดคิดอย่างนี้ที่จะมาอย่างนี้จิตค่อยเบิกให้เกิดีติเรียกว่าอนุสติคือมีสติระลึกได้นั่นเองนอกจากนั้นเมื่อเราระลึกได้อย่างนี้เห็นตาราที่เราสร้าง เห็นอยู่ตลอดเวลาก็อลิกได้อยู่ตลอดเวลาท่านี้จ่าคะต้องพูดถึงเรื่องด้านภาวนากันลองดูจาคะเมื่พูดถึงด้านภาวนาแล้วก็เห็นว่าจาคะเป็นเรื่องภาวนาเพราะในที่นั้นท่านก็เรียกว่า เป็นนามสติภาวนาอย่างหนึ่งในขณะที่เรานั่งภาวนาเราจะอาไรมาเป็นธานื้อุนอกจากอารมณ์ที่เกิดจากใจเท่านั้นในการภาวนาก็ไม่ใช่ก็มาให้ส่งออกไปภายนอกให้จิตนิ่งแนวอยู่ในที่เดียว แลามโลกด้เกิดขึ้นมาที่ใจ็ให้สละจากขะออกไปเสียนี่แหละจึงเป็นจากขะอันแท้จริงท่านพูดไว้เป็นหลายในฟังให้ดี <c oughs> ทานังเทติเทก็คือเทให้นั่นเอง เทของสิ่งของให้คนอื่นนั่นเอง <c oughs> คือของอยู่ในกระจาดหรืออยู่ในอะไรก็ตามต่างๆก็ตามเทติก็คือหมายเพามอว่าเราเทให้นั่นแหละทานนนัคือทานทานแลว่าการให้เมาพูดทับศัก ้องให้คนอื่นไปเรียกว่าธานะธานะทาธาน,ธานังเทตินั่นเป็นธานณวัตถุโดยเฉพาะ <c oughs> แต่ในที่นี้ท่านบอกจาคะท่านไม่ได้บอกธานังเทติจากะ ภายในใจของทานเรามากมายเหลือเกินเช่นโลกโกรธหลงเป็นสิ่งที่จาขะทั้งนั้นที่เราจะต้องให้ฐานให้จาขาทั้งหมดจาคาหมายความเป็นสระเข้ากับโลกทรัพย์ที่ทันว่าจาโคปฏิมิสโก มุตติอนาระโยจาโคปฏินิสโกสระคืนสระคืนมุตติอนาระโยไม่มีอะไรในสิ่งที่เราจากะัแล้วมาพิจารณาดูว่า จะฆ่าตรงนั้นจะจะค่าอะไรจะค่าหัวใจของเรานนแน่ใจมันผูกพันในสิ่งใดสละให้ใหไปในวัตถุสิ่งของก็เอาสละให้ไปในวัตถุสิ่งของก็เอา ในอารมณ์ต er. ่างๆก็ได้จะค่าใดทั้งนั้นแหละความโลภความโกรธความหลงมีเยอะแยะอยู่ในตัวของเราจาค่าที่เราจะละมีทมเทไปทานกระทั่งวนเกิด ก้ะทั่งวันตายก็ไม่มีคือสิ่นสุดจาขะตรงนี้มีมากเสียเือเกินเราเป็นคนมีเราเป็นคนรวยเรารวยทรพั์วัตถุทั้งปวงหมดในตัวของเราตัวใหญ่ๆหัวข้อใหญ่ๆตัวโตท่านบอกแล้วว่ามีสามอย่าง คือสระหมดสักสระให้หมดสักทีโลกเหมือนกันโทสะโมหะหรือลาคะโทสะโมหะเป็นต้นท่านบอกว่ามีสามอย่างเท่านั้นแหละที่พูดใจมากมายมาสรุปรวมลงว่า เรามาค่อยจ้าคะาทีรนิดละหน่อยความกังวลเกี่ยวของหัวพันต่างๆเรามาอยู่วัดมันคิดถึงบ้านค่อยค่อยจาคะไปคิดถึงลูกถึงร้านก็ค่อยจาคะไปความรัความชัง ความเกลียดของโกรธกรค่อยจาฆ่าไปจาฆ่าไปทีละนิดละหน่อยเท่านี้แหละมันก็ไม่มีหมดมีหมดมีสิ้นสุดทีรีงว่าเราทั้งหลายพากันเป็นคนมีคนรวยรวยเรืองเกินรวยสรรพท,ทุกอย่างมีในตัวเองมีตัวของเราเอง จึงว่าพากันจาขกันเสียให้เป็นอนุสติแล้วลึกถึงมู่นี้แหละอยู่เสมอเสมอภายในใจของตนแล้วก็จะจาคกร,ระต่าปจาคให้ใสถ้าพระเจ้าว่าปฏินิสัตโกมุตปฏินิสั โกมุตติอนาเลโย,ยาคือดังได้ดอธิบายมาแล้วในของพระพุทธเจ้าท่านสลระทิ้งไว้ในโลกนี้ข้างบนคือจิตที่มันในกังวลเสียออกเขาทบท้อนนั้นตามแต่ขูดมาทันทีทีธรรมไอ้ฉันนั้นเป็นมันนิง เพืเ่อความรู้เป็นไปเพื่อความดูยิ่งเป็นไปเพื่อที่พานั่นแหละไม่ใช่อื่นไม่ใช่ไกลอะไรนิพพานอยู่ตรงนี้ตรงจาระนี้แหละไม่ต้องไปหาที่ไกลนม่อยู่ในตัวของเราแล้วของโลกของโกรธของหลง มีอยู่ในตัวของเรามีนัดเลาผาทางทงยามจากะพระตรงนี้แหละพระจากะพระคืนเสียไม่มีอะไรมันก็หมดเรื่องจึงเอาอุจาห์ของเราค้นหากเราไม่เห็นตัวของเราแล้แลวเราก็ไม่มีเวลโอกาส ที่จะละของโลกของโกรธความหลงแท้ที่จริงของใสสะอาดคือจิตใจของเรานั้นเป็นของบริสุทธิธ์แต่เราไปยึดเอาความโลภความโกรธความหลงมาใส่มันเลยขุ่นมัวไปหมดถ้าใจไม่ใสสะอาดแล้ว ทีไหน,นเสอพุติเจ้าและสาวกทั้งหลายจะทำให้บริสุทธิ์ได้เล่าเพราะของใสสะอาดนั่นละสิจึงสามารถทำความบริสุทธิ์ให้ได้ท่านมายชำระส่วนตรีกย้อยที่มันลอยขึ้นมาติดอยู่ที่เปลือก คืออายุณะทั้งหกของท่านของไปสุดธแต่เดิมของนั่นเป็นของเดิมเป็นของบริสุทธให้จิตใจ <c oughs> เอาเถิดล้วนแล้วแต่เป็นของเก่าทั้งนั้น ที่เราชำระอยู่ความโลภเป็นของเก่านั่นแหละที่เราอยากได้นั่นอยากได้นี่ไม่มีที่สิ้นสุดก็เป็นของเก่านี่มันใช้ให้เราและคนอื่นๆทะเล้อทายาทะเยอทายาน ดิ้นโลนเสือกระสนอยากไดโนนอยากไดนี่ไม่พอสักทีก็ไม่โกรธความของเก่าที่ทำให้เราและคนอื่นตกนรกทั้งเป็นหัวโขนหัวมีใครสวมเข้าแล้วทำหน้าตา ไห้เป็นยักษ์เป็นมารเหมือนกันหมดแต่ไหนแต่ไรมาเช่นเดียวกันทั้งนั้นความหลงก่เช่นเดียวกันเป็นของเขาเมื่อความหลงเกิดขึ้นในบุคคลใดแล้วจะทำให้บุคคลน,นั้นไม่รู้จากคิดตู้จักถูกเช่นผิดเป็นถูก เป็นถูกเป็นผิดเป็นมดโลกอยากได้โนนใดนีของเอาเถิดก็ของเก่านั่นแหละเมื่อมันไม่โกรมันอออก็เฉยเเมื่อเราไม่โกรธมันก็เฉยเเมื่อเราไม่หลงมันก็เฉยเฉยท่านี้เมือ่อไปโลกไปโกรธไปหลงขึ้นมา มันก็มีในตัวของเรานั่นเองมันไม่หมดไม่สิ้นไปสักทีกิเลสเหล่านี้ไม่ตายจากโรกสักทีมีโรกเมื่อใดมันก็เกิดขึ้นมาเมื่อนั้นที่ท่านพูดคำนวนว่า พระพุทธเจ้าทำกิเลสให้ตายทำลายกิเลสให้ส <c oughs> ิ้นทำกิเลสให้หมดไปนั่นคือท่านชำระตัวของท่านเองกิเลสมันไม่หมดไปไหนหรอกมันก็อยู่อย่างนั่นแหละแต่ท่านชำระใจของพระอ,องค์ ให้บริสุทธิ์ต่างหากคนใดยังเกิดมาอยู่คนใดยังหลงมัวเมาความโลภความโกรธความหลงอยู่ก็เป็นหุ้มห่อคนนั้นเองส่วนพระพุทธองค์ก็ค้นไปแล้วของเหล่านี้จึงว่าเป็นของเก่า ถ้าเราพิจารณาลูกเสียงกลิ่นรสเป็นต้นเป็นของเก่าความโลภความโกรธความหลงก็เป็นของเก่าทิฏฐิมานะก็เป็นของเก่าของมีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่ในที่นี้เมื่อผู้มาพิจารณาเห็นของเก่าแล้ว เราโกรธลงเกิดขึ้นมาก็จะเห็นว่าเป็นของว่าเป็นของเหล่านี้ท่านใช้มาแล้วไม่ใช่ของเ่เกิดในตัวของเราแต่เรามาใช้ของเก่าท่านใช้ท่านทิ้งแล้วเหมือนกับเคระที่ท่านบ้วนทิ้งแล้วฉะนั้น เพราะฉะนั้นขอพุทธขอทุกคนจงภาวนากำหนดพิจารณาโดยไใหนหนังอธิบาย,ยานี้ <c oughs> นั่งภาวนาทำสมาธิกันคนเรานักจะเกิดมาถ้ามีการเสียสละสักที ของภายในก็ของภายในก็เป็นของหนักอยู่แล้วยังไม่พอยังต้องไปยึดของภายนอกอีกพุะทีเจ้าท่านเทศนาว่าพระลาหาวีเป็นจกักรันธาทันห้านี้เป็นของหนักแล ลาฮาโลจะปุคโลแต่บุคคลก็ยังไปแดดเอาเป็นภาระอยู่ภาราทานนะทุกขังโลกเกผู้นำภาระทั้งหลายนอนนั้นเป็นทุกข์ในโลกนิทิปิตวาขลุงภาลังมันยังภาลังมาเทีย จงพากันทิ้งสาระอนั้นเสียได้แล้วไม่ยึดถือเอาภาระอื่นต่อไปจึงจะพ้นจากทุกข์ในโลกนี้ไม่มีทุกข์อื่นอีกต่อไปขันห้าได้แก่ลูกหน,หนึ่งเวทนาหนึ่งสัญญามันสังขารสังขารวิญญาณหนึ่งเที่ยวขันหา เร,ยยเรียกว่าย่อเรียกว่ารูปกับนามสิ่งที่เห็นด้วยตาหนังเรียกว่าลูปสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาหนังมีแต่ความรู้สึกลูกในใจเรียกว่านามโลกนี้เรียกว่าขันธโลกของเกิดขึ้นมาในโลกนี้ จึงได้ขันธโลกแล้วจะให้ทิ้งอย่างไรถ้าทิ้งมันก็ยังอยู่อย่างเดิมรูปทิ้งแล้วเมื่อตายไปมันก็บังเกิดมันก็ยังถือว่ามีรูปอยู่ส่วนที่อย่างมีเวทนาเป็นต้นไม่ต้องพูด ต้องมีอยู่ดีๆนั่นแหละพล้วุทธเจ้าท่านสอนให้ตอยวางเพราะลูกเป็นของไม่ใช่ของเราเขาจะไปยึดไปถือว่าเป็นของของเราก็ามไม่ใช่อะไรก็มไม่ก็มไม่ได้ม้นหากเป็นอยู่อย่างนั้นมีหน้นาที่เกิดแก่ก็ตายมันก็เป็นตามธรรมดา ของมันเราจะไปยึดไปถือก็อเท่านั้นจะไปยึดไม่ยึดก็เท่านั้นยึดนาสัญญาสังขารนิญานก็ทำนองเดียวกันนี้ท่านว่าอย่างนี้ขั้นห้าของเราทำไมจึงต้องทิ้งขั้นห้าของเรา ทำไมจิ้งต้องสละันที่พูดทั้งหละทั้งหมดลงมารวมในสันหาทั้งนั้นเพราะทิ้งก็ต้องละอยู่ดีเพราะทิ้งหรือไม่ทิ้งก็ต้องละอยู่ดีนี่เองมันจะต้องต่อย วางอยู่ทีแล้วอย่างเราตายไปทันห้าคือลูปมันก็ต้องทิ้งหมดเราเอาไปด้วยก็ไม่ได้เทนามันก็ของหนักหน่วงทันยาสังขานิญญามันก็เป็นของหนัก หนักหน่วงที่สุดจะเอาไปจะไปเอาสัญญาความจดจำนัน่นนี่เอาสังขารความปรุงแต่งนัน่นนี่ยิ่งงานความรู้สึกมาไว้ในตัวของเราหนักที่สุดบางคนหนักจนเป็นโลกเส้นประสาทเป็นบ้าเสียจนตายก็มี <c oughs> นักที่สุดด้วยการนำขันห้ามใี้ไปพระเยสฆงสาวกหรือพระเจ้าท่านปล่อยวางหมดขันทั้งห้าท่านปล่อยวางแล้วสบายโล่งอกโล่งใจไม่มีกังวลเกี่ยวข้อง ไปในที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีกังวลเกี่ยวข้องถึงขันมีอยู่พระองค์ก็ทิ้งขันถึ้งสังขานของพระองค์ยังไม่แตกดับพระองค์ก็ไม่มีพันธะอะไรทั้งหมดที่หมดทำไมจึงต้องธาาานหารอยู่เรา หากจะมีค้นถามต้องตอบว่าเป็นไปตามทางขามเมื่อยังมีชีวิตอยู่เป็นไปตามเรื่องแต่เป็นแต่สักว่ากิริยาไม่ใช่ทรรกันจริงๆอย่างจังทรรมสักแต่ว่าธรรมกิริยาเท่านั้นทศกิเจ้าทรรม สอนให้พวกเรา